ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวดำเจ๊ผู้เสียปูมา ทำกิจกรรมที่คนบ้านเนินบ้านเนินขวางครับพี่น้อง คืออะไรนะเขาน่าจะเป็น มาบ้าอะไรทุกอย่างพี่น้อง เป็นการละเล่นของ คนพื้น เพราะว่าตรงนี้นี่เป็นช่วงสงกรานต์นะพี่น้องเนาะ ก็ จะมีการ อาบน้ำสรงน้ำพระเป็นทำบุญกลางบ้านครับพี่น้อง แต่เราก็ยังไม่เข้าใจแล้วก็มาถ่ายตรงถ่ายทำให้ ได้ดูนะครับพี่น้อง แล้วก็มีอะไรนะผ้ากำม้าพันๆนะพี่น้องนะ ถ้าตีคนไหนก็คนนั้นน่าจะเป็นหมาบ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ เนาะ เราต้องขอไปเนาะมันมืดเนาะมันเป็น ต้องใช้ไฟประมาณดวงนี้ดวงน้อยๆแล้วก็เล่นกันแบบมืดๆมืดๆอย่างนี้เนาะ ก็มีเด็กน้อยด้วยมีคนโตด้วยครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ แต่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาทำให้ดูทีนึงเนาะ ก็เหมือน ถ้าตรงไหนมีสามคนก็น่าจะจะพลาดนะพี่น้องครับ ถ้าคนไหนมีสามคนเป็นแถวละสองคนครับพี่น้อง ถ้าแถวไหนสามคนก็ต้องน่าจะเป็นหมาบ้าหรืออะไรประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็เป็นการละเล่นพื้นบ้านเราเนาะคนบ้านเนินขวางหนองบัวนครสวรรค์เนาะพี่น้องครับ ก็ เป็นประเพณีที่บ้านเราเนาะ ก็มีเด็กน้อยบ้างโตบ้างก็น่าจะประมาณหกสิบขึ้นที่จะมาเล่นเนาะ ถ้าใครจะมาร่วมกิจกรรมอะไรก็ได้อยู่ครับพี่น้อง ต้อง เราก็ไม่ค่อยได้ทำ YouTube ทำอันนี้เนาะ เอาละครับมันต้องไหวพริบดีด้วย ที่นี่ก็มีประมาณถ้าเลิกจากนี่ก็น่าจะประมาณเล่น E เนาะพี่น้องครับ E แบบเราเล่นแบบเด็กน้อยเนาะก็ประมาณนั้น ก็เลยผัดกันเล่นไปกันตีผัดกันนี่เนาะ ประมาณนี้เลยครับประมาณนี้เลยครับ ถ้าชอบคลิปผมทีมงานตัวดำเจ๊พูดเสียผู้ขอบคุณครับ